สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะยายจ๋าจะมาพูดถึงพี่คนที่เกือบเป็น โรคจิตหลังจากที่สามีเสียนะคะเนาะ2 ปีที่แกต้อง ดูแลหัวใจตัวเอง2 ปีที่แกต้องเดินรักษา บำบัดจิตกับหมอนะคะเหตุผลเป็นเพราะอะไรเนาะ เริ่มต้นแรกๆเลย3 เดือนแรกนะคะ ความเศร้าหมอง ปิดกั้นโดยไม่ไปหาเพื่อนนะคะ คือมันไม่มีกระจิตใจที่จะเจอใครแล้วก็ไม่อยากพูดอยากคุยกับใครไม่อยากให้ใครมีคำพูดที่มากระทบกระทั่งตัวเองมันก็เลยหลีกดึงตัวเองออกไปจากเพื่อนทุกๆคนเนาะแล้วอีกสิ่งสำคัญหนึ่งแล้วก็จมเจ้าอยู่ในบ้านไม่ได้ออกมาพูดคุยไม่มีคำหยอกล้อไม่ได้ไปเที่ยวกับเพื่อนฝูงเนาะมันก็เลยทำให้แกแย่นะคะนั่นคือความรู้สึกแต่ เพื่อนหลายๆคนก็แนะนำเหมือนกันนะคะแนะนำว่าให้ออกจากสถานที่เนาะเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเองแต่ทีนี้ตัวเองรู้สึกว่าไม่อยากจะไปไหนไม่มีความรู้สึกที่อยากจะเที่ยวนะคะอันนี้มันก็น่าจะจริงเนาะแต่สิ่งสำคัญอย่าลืมว่าเราอยู่เมืองนอกเนี่ยการที่เราจะย้ายบ้านหรือว่าจะเปลี่ยนแปลงสถานที่ที่จะ ให้มันรวดเร็ว เนาะมันไม่ได้ง่ายนะคะเหมือนการที่เราจะเปลี่ยน ไปอยู่อพาร์ตเมนต์เราก็ต้องจ่ายค่าเช่า ล่วงหน้า3 เดือนจัดแต่งเก็บของย้ายคนเดียวก็น่าจะลำบากเนาะอันนี้เข้าใจเลยนะคะอย่างไปหาเพื่อนก็นอนได้หรือว่าไปอยู่ได้วัน2วันเวลาเพื่อนไม่ได้ทำงานเท่านั้นใช่ไหมล่ะครอบครัวของใครใครก็ต้องดูแลเนาะแต่สิ่งสำคัญจริงๆแล้วเนาะการได้ออกมาคุยได้มาระบายหรือว่าได้เจอเพื่อนบ้างเนี่ยอันนี้มันเป็นสิ่งที่ทำให้หัวใจเราเข้มแข็งเนาะจะได้ไม่เศร้าไม่เหงานานแต่มันเป็นเรื่องธรรมดาที่จะให้เราเลิกเสียใจเลยภายในวัน2วันหรือ 2-3 เดือนเนี่ยมันน่าจะยากนะคะเนาะเพราะแค่ยายจ๋านะคะไม่ใช่แค่เนาะตัวยายจ๋าเองนะคะเนาะพอนึกถึงพ่อทีไรก็น้ำตาย้อยตกในเช่นกันนะคะเนาะคนที่เรารักเสียไปทั้งคน ไม่มีใครลืมได้ง่ายๆแต่ยายจ๋าก็อยากให้พี่ๆทุกๆคนดึงสติกับตัวเองให้ไวแล้วพี่เขาก็บอกออกมาว่า พยายามนะถ้าเป็นไปได้ทุกคนถ้าเข้มแข็งพออย่าให้ความเศร้าทำร้ายตัวเองนานเหมือนตัวแกนะคะแกบอกอย่างนี้เนาะอย่าให้ความ เศร้า ตรงนั้นทำให้เราเกือบไม่รอดนะคะเนาะ อันเนี้ยขนาดหมอนะ โรคจิตเนี่ยรักษาแกมา2 ปี แกยังรู้สึกไม่ดีขึ้นจนหมอยอมใจว่ามันอยู่ที่ใจเธอแล้วว่าเธอจะเลือกผลสุดท้ายแกผอมมากๆแกถึงตัดสินใจว่าแล้วก็ไม่มีแรงแล้วมองถึงลูกลูกก็ไม่มีความสุขหลายๆอย่างที่รอบตัว กลายเป็นตัวแกสร้างให้ครอบครัวไม่มีความสุขก็คือลูกๆหลานๆเนาะ แกก็เลยอึดขึ้นมานะคะฮึดขึ้นมาในหัวใจ วาง แกบอกว่าเหมือนยกหินออกจากหัวนะคะแต่ว่าต้องใช้เวลาตั้ง2 ปีพี่น้องจ๋า สมมุติว่าเนาะ แกบอกถ้าแกเปิดใจ พูดคุยกับเพื่อนๆหรือออกเที่ยวบ้าง ไม่ได้จำเจอยู่ในบ้านที่มีรูปสามีทุกสิ่งทุกอย่าง ของสามีแกว่างั้นไม่ยอมไปหาใครมันก็อาจจะไม่ได้ทำละไม่รู้สึกแย่นานขนาดนี้เนาะพอหลังจาก2 ปีผ่านพ้นไปแกเข้ามาคุกคีกับเพื่อนสนุกสนานเปิดใจนะคะพาลูกๆหลานๆออกเที่ยวเนาะ แกก็เปลี่ยนแปลงดีขึ้นเนาะแกก็ได้พูดคุย กับเพื่อนของเพื่อน มีพลังมีกำลังใจหลายๆคนเข้ามาแกก็รู้สึกดีมากมายนะคะแล้วทีนี้ตัวเองก็ย้อนไปนึกในสิ่งที่ตอนแย่ๆแต่ว่าบอกเลยว่าถ้าใครเจอแบบ ที่แกเจอเนาะมันก็ต้อง ช้ำมันจะต้องกว่าจะลุกขึ้นมาได้เนี่ย มันไม่ง่ายแกบอกว่าอย่างนี้นะคะนี่คือสิ่งสำคัญของคนสูญเสียคนที่เรารัก เนาะโอเคหลายๆคนอาจจะบอกว่า สูญเสีย เขาไป ในรูปแบบที่เขาไม่กลับมาแต่ว่าเขายังรักเราและอยู่กับเราตลอดเวลา บางคนจะบอกว่าดีกว่าผัวตายดีกว่าผัวทิ้งเพราะมันเจ็บทั้งใจเจ็บทั้งกายแล้วยังมาทะเลาะเบาะแว้งเรื่องลูกเรื่องหลาน มีปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองเนาะบางครั้งฝรั่งดีเขาก็ซื่อตรงกับเราแต่บางคนฝรั่งไม่ดีเหลี่ยมเยอะเราไม่ได้อะไรก็มีอันนี้ในการคุยระหว่าง เลิกลา กับจากลานะคะเนาะคนที่บอกสามีเลิกลากับบอกว่าตายทิ้งตายหนีซะดีกว่า นะมีการโต้กันแบบนี้ด้วยนะสังคมเมียฝรั่งคุยกันนะคะ <laughs> มันเจ็บไปคนละแบบเนาะมันเจ็บไปคนละแบบนะคะเนาะก็ใจจริงแล้วก็ไม่อยากให้ใครเจอ ปัญหาอะไรทั้งนั้นแหละเนาะทั้งสองอย่างเนี่ยมันช้ำทั้งคู่นะคะมันช้ำทั้งคู่แต่การเลิกลากับสามีเนาะกับผัวนะคะ เฮ้ยไม่เป็นไรอึดร้องไห้แป๊บเดียวหาใหม่หาดีกว่าเก่ามีการอย่างนี้ <laughs> เขาพูดอย่างนี้นะคะในกลุ่มเนาะมันเหมือนสร้างให้ หัวเราะ สร้างให้ขำแต่คนที่สามีจากไปมันขำไม่ออกนะคะ เนาะพอยาวนานขึ้นมาพอเปิดโอกาสให้กับตัวเองพอได้พูดได้คุยเราก็มีความรักใหม่อีกครั้งนะคะตอนนี้เพียงแค่พูดคุยเนาะไม่ได้มาอยู่ด้วยกันแกบอกว่าแก่แล้วก็คงไม่ถึงขั้นที่จะมาแต่งงานอีกรอบเพราะว่าแกก็ได้กินเงินเดือนแม่ม่ายใช่ไหม จนกว่าแกจะปลดเกษียณเนาะ ก็คงจะไม่ยอมเสียเปรียบในสิ่งนี้แกว่าอย่างนั้นแล้วก็อยู่กับลูกกับหลานก็ดีขึ้นเยอะแล้วมีเวลาให้ลูกหลานมากขึ้นนะคะเนาะความสุขผลสุดท้ายมันก็ต้องลุกขึ้นมาด้วยหัวใจตัวเอง นะคะ ผลสุดท้ายไม่มีใครทำให้เราสู้ได้อะ จริงๆทุกๆคำพูดทุกๆกำลังใจเนี่ยกระตุ้นเรานะ แต่ตอนนั้นน่ะเรารับไม่ได้อะตอนนั้นน่ะเราไม่มีความรู้สึกอะตอนนั้นเรารู้สึกแย่อะ มันก็เลยต้อง รอนะ ให้เวลารักษาใจให้ตัวเองรู้สึกเองให้ตัวเอง ช้ำให้สุดๆเจ็บให้สุดๆจนรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองจะยอมตายเหรอเมื่อไหร่นะคะพอถึงคำนี้เมื่อไหร่นั่นแหละเขาถึงจะลุกขึ้นมาแกว่าอย่างนั้นนะคะขนาดหมอโรคจิตยังยอมใจอ่ะ <laughs> พยายามทำยังไงพูดคุยยังไงแกก็วางไม่ได้2 ปีพอสุดท้ายจริงๆหมอบอกว่านั่นแหละคือกุญแจปลดล็อก ของแกเองหมอโรคจิตของเบลเยียมพูดอย่างนี้เลยนะคือหัวใจคุณเองเนาะไม่มีใครอยากตาย ผลสุดท้ายจนอ่อนล้าจนรู้สึกแย่คุณก็ลุกขึ้นสู้ด้วยตัวคุณเองเนาะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากอยากส่งพลังนะคะแม้ว่าเราจะสูญเสียแต่เราก็ต้องมีสติสู้ต่อไปเติมพลังให้กับตัวเองมากๆวันนี้ถ้าเรายังเข้มแข็งถ้าเรายังไม่เจอเราอย่า ไปตอกย้ำให้ความรู้สึกแย่ๆให้กับคนที่กำลังรู้สึกแย่เลยนะคะเนาะสู้ๆนะคะยิ้มกอดกันแน่นๆพลังคนไทยไกลบ้านเนี่ยต้องขอบคุณจริงๆก็คือเพื่อนขาดไม่ได้จริงๆก็คือเพื่อนเพราะเพื่อนที่จะทำให้เรายิ้มให้เราเปลี่ยนความคิดจากแนวทางจากการพูดคุย จากความรู้สึกดีๆที่มันจะเข้ามาตอนที่เรารู้สึกแย่ๆนะคะยายจ๋าเป็นคนหนึ่งที่ขาดเพื่อนไม่ได้นะคะต้องขอบคุณเนาะยายจ๋าโชคดีตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ยายจ๋าก็เจอพี่ๆเพื่อนๆที่ดีนะคะเนาะและยายจ๋าก็ได้แนวทางการแบ่งปัน การแนะนำสิ่งดีๆนะแม้กระทั่งงาน จากเพื่อนเช่นกันนะคะหาให้ยายจ๋าเนาะอันนี้ขอบคุณจากใจเนาะเป็นเพื่อนกันตลอดไปเนาะเราก็ต้องรับได้ทั้ง มุมมืดและมุมสว่าง อันนี้คือหัวใจนะคะ บางครั้งเราอาจจะพูดไม่ถูกใจกัน มันเป็นเรื่องธรรมดา แต่เรา
Wel
รักกันจริงต้องเข้าใจ ยามทุกข์ยากเราอยู่ด้วยกัน นี่แหละเขาถึงเรียกว่าเพื่อนจริงนะคะ เนาะ คลิปนี้ยายจ๋าก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ชีวิตต่างแดน เติมพลังเติมกำลังใจให้กับตัวเองมากๆนะคะ มีสติรักตัวเอง รักให้มากกอดแน่นๆ เพราะตัวเราเท่านั้นที่จะอยู่กับเราตลอดเวลา เจ็บปวดอยู่ที่ใจใครจะรู้ ถ้าเราไม่สู้จะเดินหน้าต่อไปได้ยังไงนะคะ ฝากไว้แค่นี้ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากติดตามชีวิตยายจ๋าอีแจ๋วปากแดงจากเบลเยียมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ